คนบางคนไม่เหมาะที่จะยืนอยู่ในชีวิตจริงของเราครับผม เพราะคนบางคนเหมาะที่จะอยู่ในความทรงจำตลอดกาลมากกว่าฮะ สุดท้ายแล้วครับผม ขอเวลานอกแป๊บเดียวนะครับผม ขอเวลานอกนาทีหนึ่งครับผมแป๊บเดียวนะครับสุดท้ายนี้นะครับผม สุดท้ายนี้ผมขออนุญาตบันทึกคลิปวิดีโอเอาไว้เบิ้งนะครับผมด้วยโทรศัพท์ของผมเองนะ ขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตครับผมสุดท้ายนี้ขอบพระคุณอีกเทื่อหนึ่งกันแล้วกันครับผมขอบพระคุณพี่น้องสุขุมสุขคนครับที่เจียดเวลามาหากันในค่ำคืนนี้ขอบพระคุณหลายๆจากใจจริงครับผม สุดท้ายนี้ขอแฟลชโทรศัพท์ครับผม ขอดูแฟลชโทรศัพท์จากพี่น้องทุกคนที่อยู่ในบริเวณนี้เลยครับผมคนละหนึ่งดวงเท่านั้นนะ ขอทะเลดาวครับผม ที่อำเภอพิมายลานเบียร์ลีโอแห่งนี้ฮะ คนละหนึ่งดวงครับผมคนละหนึ่งดวงครับผมขออนุญาตโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะ แป๊บเดียวครับผม สุดท้ายนี้ขอคนละหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงโซนท่อนสุดท้ายนี้ไปพร้อมๆกันนะ รอฟังสัญญาณครับผม โคราชพิมายปีนี้น่าจะเป็นปีที่ 4 แล้วนะขอบพระคุณพี่โอพี่อังอีกครั้งหนึ่งด้วยแล้วกันครับผมสุดท้ายนี้ตะโกนออกมาอย่างสุดเสียงครับผมยังยืนยันคำเดิมฮะว่าเสียงที่ไพเราะที่สุดคือเสียงของพวกคุณทุกคนครับผม ฉันจะเก็บ ขอบคุณครับผม แต่ฉันจะเก็บ แม้เธอไม่ต้องการฉันเลยสักนิดเดียวละไว้ในทางที่เข้าใจ ว่าฉันต้องอยู่คนเดียวกับการที่ไม่ มี ฉันเข้าใจ โอ้ ฉันอยู่คนเดียว ขอบพระคุณครับผม ขอบพระคุณมากๆ ครับ สุดท้ายแล้วครับผม